โอเคต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คืนที่หนึ่งเลยอุ้ยฉากเปลี่ยนนิดหน่อย ฉากดูเร้าใจมากยิ่งขึ้น แต่เรายังคงกระจอกเหมือนเดิม ว้าว ไม่รู้ละฉันจะต้องเก็บตังค์ให้ได้เพราะตอนนี้มี ตัวละครใหม่มาเพิ่มนะครับ เป็นตัว ตัวอะไรอะ ตอนที่แล้วจำไม่ได้เลย เหมือนจะเป็นตัวเขียวๆแปลกๆอยู่ นี่แน่ พลังไม่ค่อยแรงเลยครับทุกคน อุ้ย นี่ระเบิดพีชีพโอ้โหดีนะพี่ใหญ่กระโดดก่อน speaker เอ้ยนั่นตัวอะไรโอ้เรียบร้อย จมทรายเรียบร้อยครึ่งที่หนึ่งผ่านไปอย่างสวยงามอ้าวยังไม่ผ่านนี่หว่า มาสิครับเจ้าพวก mutant ทั้งหลาย ศัตรูยังเหลือตั้งห้าสิบกว่าตัว มันจะผ่านยังไงล่ะครับตัวเอง มา ฝาบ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 นี่แน่ล่วงไปซะ เฮ้ยยังมีอีกเหรอดีเจหวัดดีสกิบิดีเจ โอ้ยหมดหานี่ขึ้นหนึ่งก็ยากแล้วอะ อย่างยากเลยอะ ปึ๊บนี่แน่ แดดถอยหลังอย่างรุนแรง อะไรเนี่ยแล้วตัวนั้นเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย เฮ้ยนี่ โอ้ ไม่รอดเหรอ โอ้เราจะไหวไหมเนี่ยทุกคน โอ้ยตายตายตาย เล่นกันอยู่ สามสี่ คนตอนนี้ ว้าว พลังขึ้นเสียง ไม่ได้ผลไม่ได้ผล นี่ล่วงดีเจมาทำอะไรตรงนี้ ดีเจไก่วะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยชนแล้วก็ล่วงได้ด้วย โอ้พี่ใหญ่งานหนักแล้วคราวนี้ บอกได้เลย งานหนักเฮ้ยตอนนี้มีคนมาช่วยเยอะขึ้นจัดว่าแจ๋ว นี่แน่ นี่นี่นี่ยิงไปยิงไป มานี่แน่ มา เราหน่วยหน่วย support เกิดมาเป็นหน่วย support มาเลยดีกว่า โอ้โห เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเขาสามารถเรียกเรียก เรียกเครื่องบินมาได้ด้วยเหรอไหนอะ ไหนคือเครื่องบินอะ มาไงอะ มายังอยากเห็นเครื่องบิน เอาละครับ โคตรโหดตอนนี้ เอาละครับปล่อยแสงเข้าตูด ปล่อยเสียงเข้าตูด โอเคขึ้นเสร็จสมบูรณ์เอาละครับ เจ้านั่นมาอีกแล้ว ว้ายิงหัวมันก่อน หุ้ยกระเด็นเลยอะ โคตรโหด โอ้ยเจ้านั้นมันทำอะไรเนี่ยปื๊ด เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ตัวอะไรอะ มาข้างหลังแล้วตัวเอง นี่ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยฝั่งเราเหรอเนี่ย อ่า โอเค จัดอุ้ยโห บินสู้กันอย่าง โหโดดฟาดเลย อ่า จอดไปเลยครับพี่ นี่อะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อุ้ยมันโหดว่ะ มันโหดมากเลยนะตัวเนี้ย อ่า เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่คืออะไร นี่คืออะไรอ่ะโอ้โหยิงเอาเป็นพวกเราหรือมันพวกเขาเนี่ยงงไม่เข้าใจช่วยเราเหรอ แล้วมันเป็นส้วมอ่ะ นี่เนี่ยเราช่วยนายนะสปีกเกอร์ไก่ นั่นไง แม่สาวว้าวสูง ไอ้จุดโอ้ยรับแทนเลยเหรอ โคตรโหดเดี๋ยวนะ โอ้ยนั่นเจ้าส้มจิ๋วโอ้ โอ้โห พี่ใหญ่สปีกเกอร์ แจ๋ว โอเค ปึ้ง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  ตัวเล็กๆก็เก็บเองไม่มีปัญหาตัวใหญ่สู้ไม่ได้อุ๊ยหลบหลบหลบนิดหน่อย หลบนิดหน่อย เฮ้ย อ่า เจ้านุ่นสอยลงก่อนดีกว่า ตัวที่อยู่บนฟ้าอันตรายเสมอ เฮ้ยโอ้โหมาแล้ว เฮ้ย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  อันตรายนะเล่นอะไรไม่รู้จักพอ อ่ะ มา โอเคจัดว่าแจ่มเวสมาแล้วเรียกร้องเรียกร้องมาแล้วครับ เฮ้ยเราได้ plane มาด้วยเหรอ ไหนขอลองได้ไหม ขอลอง plane แล้วกันนี่ plane มาแล้วยิงซะนั่นไง นี่ นี่โอ้โหสุดยอด นี่ ขีปนาวุธกลางอากาศ มาแล้วครับ plane ของ Awake เอง ของเขาเองนะจ๊ะตัวเอง นี่ส่วนหน่อย จัดว่าแจ๋วตอนนี้แถมมีนิวเคลียร์สองลูก พ่อคุณ ถล่มทลาย เอาแล้วครับ เล่นกันตั้งแต่คืนแรกๆเลยนี่แหละ ให้มันสนุกสนานกันไป คืนที่สามมาแล้วตัวเอง ว้า อ่ะยิงไป กิ้งโคโล เปิดนิวเคลียร์ซะหน่อยเป็นไงเราหัวเน่ง บึ้มอ้าวเฮ้ยไม่โดนใครเลยเหรอ ปึ๊บนี่แน่ บึ้มก็ให้ เป็นไงล่ะตัวเอง เดี๋ยว บึม เอาไงดี เฮ้ยโอ้โหเพียบ นิวเคลียร์อีกลูกเป็นไง เอาอีกสักลูกแล้วกันนะตัวเอง อืมโอ้โหโคตรโหด เท่าไหร่นะสี่หมื่นแล้วเหรอ สุดยอด เดี๋ยวของขวัญมีอะไรเรียกร้องเรียกร้องและเรียกร้องนี่ตอนนี้ต้องขอเรียกร้องอุ้ยอุ้ย มาข้างหลังไม่ซุ้มไม่เสียง นี่นะเคลียร์ครับฟึบปึ๊บแดชจากะ แดชจากะ เปิดทั้งหมดโอ้โหโอเคสามพันทอง พอคุณเดี๋ยวก่อน ตั้งหลักไกลๆ เดี๋ยวจะใช้ทำไมเนี่ย ก็ใช้อยู่แล้ว มา ปึ๊บเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะแดชเข้าไปทำไม ฟึบนี่ต้องแดดออกมาอย่างนี้สิ แหมแดดไม่รู้เรื่องปืดยิงซะ อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเขารอเล่นตัวเอง อุ้ยโอ้ตอนนี้สี่หมื่นเก้าแล้ว ตังจะห้าหมื่นแล้วทุกคน แปดเรียบร้อยสามร้อยเจ็ดสิบกว่า อุ้ยหวัดดีดีเจ อุ้ย อุ้ยตกใจหมด นึกว่าใครมายิงอะไรแถวนี้ นึกว่าประทัด เฮ้ยนั่น นั่นโอ้โหนั่นจู่โจมแรงสองเท่า จัดว่าแจ๋วแมงมุมใช่ไหมมา ไอ้เจ้าจิ๋วมา มา ยิงทีสองร้อยกว่าหงายเงิบ บอกเลยนะจ๊ะ อุ้ยเฮ้ยปะซออุ้ยฟึบ โอ้โห โอ้โหโคตรโหด ฟาบช่วยเขาด้วย ฟึบนี่ อุ้ย อุ้ยเอาล่วงก่อนตัวนี้เอาล่วงก่อนล่วงไปแล้วหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช้ ของขวัญเรียกร้องไปอีกหนึ่งสองพันแล้วจ้ะ สองพันแล้วจ้ะตัวเอง มา ล่วงไปซะนี่ยิงไทยถอย คืนเสร็จสมบูรณ์ มาแล้วครับ โอ้โหดขึ้นเรื่อยๆฮะตอนนี้ ฟาบอืม ตอนนี้ห้าหมื่นสี่แล้วครับตอนนี้ บอกเลยนะถ้าจะมาเก็บตังค์เนี่ยต้องโหมด hard เลยนะ โหมด hard นี่สุดยอดละเก็บตังค์โหดละ เก็บตังค์ได้ได้เยอะมากแต่ว่าก็ยากมากเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นตามก็ ลองดูแล้วกันเอาละครับตอนนี้พี่โอขึ้นที่สี่อยู่ จะยังไงดีสิหวัดดีดีเจ หวัดดีปลาป๋องน้ำสามแม่ครัว ส้วมสามหัว บะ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 ยิงไปยิงแบบ critical ได้ไหมไม่ critical นี่ หวัดดีพี่ใหญ่ วิ mutant มาข้างหลังตัวเอง ป่าเอ้ยโอ้โหเต็ม อะไรเนี่ย โอ้ยเจ้านี่เหรอ แย่มาก แกแย่มาก อุ้ยตรงนั้นมีเลือดตรงนี้มีเลือด เดี๋ยวเอาเลือดก่อนแป๊บนึง เลือดนั้นสำคัญนะตัวเองวืบนี่หายหมด เฮ้ยนาวได้ defense แล้วตอนนี้ เฮ้ยโอ้โห สุดยอดไปเลยฮะเพื่อนๆ ฮึบนี่โดดหลบสิ รออะไร เอาล่ะครับ เดี๋ยวหมดคลื่นสี่ พี่โอจะตัดจบคลิปแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแบบต่อเนื่องฟึบ เอาล่ะฮะ ประมาณนี้หุ้ยโอ๊ยไอ้เจ้านี่อุ้ยอันตรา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 ยโอ้โหข้างหลังอีก ข้างหลังอีกเพียบมา สลบไปซะ โอ้เยอะจริงเชียว เยอะจริงนะเบบี ฮึบโดดหลบสิครับรออะไร กลางอากาศเก่งนักใช่ไหมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวฉันมีเครื่องบินก่อนเฮ้ยนี่อะไรอ่ะอึ๊บโดดสิครับอุ้ย ของนี่เพียบเลยตอนนี้ เฮ้ยใครเปิดนิวเคลียร์เนี่ยสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยฮะ อ่ะจะจบคืนสี่ละ ฝากกันไว้แล้วกันสำหรับ Awake นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe กันนะฮะแล้วก็พี่โอลงคลิปทุกวันเจอกันทุกวันแน่นอน นะครับบางวันช่วงนี้อาจจะงานยุ่งไปหน่อยก็ขออภัยมีบ้าง แต่ก็ไม่เกินวันนึงหรอกแม่นะ ก็ทนคิดถึงกันหน่อยแล้วกันอ่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ